ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว เราก็จะเห็นนะครับว่าอาวุธชิ้นแรกๆที่ชาติตะวันตกใช้จัดการรัสเซีย ทันทีที่รัสเซียบุกยูเครนเนี่ยก็คือการใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจในรูปแบบต่างๆ เพื่อกดดันให้รัสเซีย หาทางออกไม่ได้ กดดันรัสเซียทางเศรษฐกิจไปเลยไม่ว่าจะเป็นการกดดันทางการเงิน หรือว่าการกดดันทางการค้า แนวทางหนึ่งที่ถูกนำมาใช้กดดันก็คือเรื่องการคว่ำบาตรพลังงานที่ส่งมาจากรัสเซียนะครับ เรื่องนี้ดูเหมือนว่าผ่านไปแล้ว1ปีเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่า ชาติตะวันตกที่ดำเนินมาตรการกดดันผ่านการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซียทั้งที่ตัวเองเคยพึ่งพาพลังงานของรัสเซียเป็นหลักเนี่ยดูเหมือนจะสามารถลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียได้จริงนะครับ แม้ว่าการลดการพึ่งพารัสเซียเนี่ยจะต้องแลกมาด้วยการซื้อพลังงานในราคาที่สูงขึ้น มีความยากลำบากมากขึ้น ต้องไปหาแหล่งพลังงานอื่นมากขึ้น แต่ว่าสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าการพึ่งพาพลังงานของรัสเซียจะเกิดขึ้นน้อยลงในสหภาพยุโรป แต่ว่าก็ยังมีมุมบวกตามมาอีกเรื่องก็คือชาติตะวันตกก็เริ่มหันไปใช้พลังงานสะอาด หรือว่าพลังงานทดแทนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยเช่นกันนะครับ แต่ถึงอย่างนั้น การจะมาบอกว่ามาตรการคว่ำบาตรพลังงานรัสเซียของบรรดาชาติตะวันตก เป็นยาแรงที่ประสบความสำเร็จ พูดแบบนี้ก็อาจจะไม่ถูกนะครับ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา พอชาติตะวันตกออกมาตรการคว่ำบาตรพลังงานปุ๊บ รัสเซียก็แก้เกม โดยเป็นการแก้เกมในการขายพลังงานในราคาที่ถูกกว่า ในราคาที่ผ่านการลดราคาแล้ว ให้กับชาติอย่างจีน และก็อินเดีย แน่นอนนะครับ รายได้ก็คงจะไม่เป็นกอบเป็นกำเหมือนตอนที่ขายให้ยุโรป อันนั้นขายง่ายกว่า ราคาก็ดีกว่า เผลอๆปริมาณก็จะมากกว่าค่อนข้างมากด้วย แต่พอขายให้จีนและก็อินเดีย ราคาก็ต้องถูกกว่า ต้องลดราคาให้ ปริมาณที่ขายให้จีนกับอินเดียเนี่ยก็ยังถือว่าไม่มากเท่าที่เคยขายให้กับยุโรป แถมการขนส่ง เดิมการขนส่งให้ยุโรปมีท่ออะไรอย่างดีเลย แต่ว่าการขนส่งให้จีนกับอินเดียเนี่ยยังต้องใช้วิธีการขนส่งทางทะเลอยู่ มีอุปสรรคมากมายทำให้รัสเซียอาจจะไม่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเมื่อเทียบกับก่อนสงครามยูเครนที่ขายพลังงานขายน้ำมันให้กับยุโรป แต่ว่าไม่หมายความว่ารัสเซียจะไม่ได้เลยนะครับ ไม่หมายความว่ารัสเซียจะไม่ได้เลย ยิ่งล่าสุดเนี่ยมีรายงานที่ประเมินรายได้จากการขายน้ำมันของรัสเซียให้กับจีนกับอินเดีย รายงานนี้ประเมินเลยครับว่า รัสเซียกำลังจะได้เงินจากจีนกับอินเดียเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น เพราะว่าสามารถขยับราคาขายน้ำมันไปได้สูงขึ้น สูงกว่าเพดานที่ชาติตะวันตกอั้นเอาไว้ ว่าห้าม ซื้อน้ำมันรัสเซียในราคาที่สูงกว่า 60 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ตอนนี้รัสเซียขายน้ำมันให้จีนกับอินเดียน่าจะได้ราคาที่สูงกว่า 60 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแล้ว นั่นก็หมายความว่ารัสเซียก็จะมีรายได้ ในการเข้ารัสเซียผ่านการขายน้ำมันให้จีนกับอินเดียมากขึ้น นั่นก็หมายความว่ารัสเซียอาจจะได้เงิน ไปต่อทุนทำสงครามยูเครนจากนี้ต่อไปได้ด้วย ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ เรื่องมาตรการพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการในการพยายาม กดราคาน้ำมันของรัสเซียเนี่ยเป็นมาตรการที่เกิดขึ้นจากชาติตะวันตก กดตรงไปตรงมาไม่ได้ ห้ามคว่ำบาตรตรงไปตรงมาด้วยไม่ได้ ชาติตะวันตกก็ใช้วิธีกดราคา บอกว่าจะไม่ซื้อน้ำมันของรัสเซีย ในราคาที่สูงกว่า 60 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล พอกดราคาแบบนี้ปุ๊บ รัสเซียก็ลำบากเลยครับ เพราะว่าไม่มีใครซื้อราคาน้ำมันที่แพงกว่านั้น ก็มีจีนกับอินเดียนี่แหละที่พอที่จะขายได้ ทีเนี้ยพอขายให้จีนกับอินเดียปุ๊บ ตอนนี้อย่างที่บอกว่าราคามันเพิ่มสูงขึ้นมาโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน ปรากฏว่ายังมีน้ำมันของรัสเซียที่ส่งไปจีนกับอินเดียอย่างต่อเนื่อง และมีราคาที่สูงกว่า 60 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลด้วย ทำไมราคาน้ำมันตอนนี้ถึงสูงขึ้นมา สาเหตุหนึ่งก็เป็นเพราะว่าราคาน้ำมันโลกสูงขึ้นนะครับ เมื่อฐานราคาน้ำมันโลกสูงขึ้นจากการประกาศลดกำลังการผลิตของ OPEC Plus เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เลยส่งผลให้ฐานราคาน้ำมันดิบของรัสเซียสูงตามราคาน้ำมันดิบของโลกด้วย พอฐานราคาน้ำมันดิบสูงขึ้น รัสเซียก็มีโอกาสขายได้ในราคาที่แพงขึ้น ขณะเดียวกันอีกหนึ่งปัจจัยครับ ตอนนี้ต้นทุนการขนส่งทางเรือ ที่ใช้ขนส่งน้ำมันจากรัสเซียไปยังอินเดียแล้วก็จีน ต้นทุนถูกลงด้วยนะครับ เพราะว่าหมดฤดูหนาวแล้ว การขนส่งมีต้นทุนที่ถูกลงมาก เมื่อราคาน้ำมันดิบสามารถขายได้มากขึ้น ต้นทุนการขนส่งถูกลง มันก็มีแกลบ ที่รัสเซียมีโอกาสได้กำไรจากการขายน้ำมันให้จีนกับอินเดีย มากขึ้นไปด้วย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้หลายคนมองแหละครับ ว่าถ้าเป็นแบบนี้ ชาติตะวันตกจะแก้เกมอย่างไร ในเมื่อรัสเซียกำลังจะได้เงินมากขึ้นในการขายน้ำมันให้จีนกับอินเดีย เพื่อไปต่อทุนทำสงครามยูเครนได้มากขึ้นด้วย มีหลายชาติเริ่มออกมาตรการออกมาแล้วนะครับ เป็นข้อเรียกร้องออกมา อย่างเช่นโปแลนด์เนี่ยออกมาเรียกร้องให้ชาติตะวันตกกดราคาน้ำมันรัสเซียให้ต่ำลงไปกว่านี้อีก แต่แหล่งข่าวจากการประชุม G7 ยืนยันนะครับว่าชาติตะวันตกจะยังคงการกดราคาน้ำมันรัสเซียไว้ที่ 60 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเช่นเดิม ด้วยการออกมาบอกว่า จริงๆ ราคาน้ำมันที่กดตอนนี้ 60 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเพียงพอแล้ว แต่ว่าบางชาติอย่างโปแลนด์ก็บอกว่า นี่ไม่พอยังกดไม่พอต้องกดกว่านี้อีกเพื่อยับยั้งไม่ให้รัสเซียมีทุนในการไปทำสงครามยูเครน เรื่องรัสเซียส่งน้ำมันให้จีนกับอินเดียนอกจากจะมีประเด็นว่ารัสเซียกำลังจะทำรายได้มากขึ้นจากส่วนนี้ท่ามกลางมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกแล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวโยงกันแถมยังเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดอีกด้วย ทุกคนเชื่อไหมครับว่าการขนส่งน้ำมันรัสเซียไปยังจีน โดยใช้การขนส่งทางเรือเนี่ย ส่วนหนึ่งดูเหมือนว่าจะใช้การขนส่งผ่านท่อส่งน้ำมันที่ตัดผ่านประเทศเมียนมาซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของไทยด้วยนะครับรายงานนี้มาจากสื่อท้องถิ่นของเมียนมาที่ออกมาเปิดเผยว่ารัสเซียกำลังขนส่งน้ำมันเข้าจีนโดยใช้ท่อส่งน้ำมันในเมียนมาที่ดำเนินการโดยเมียนมา Oil and Gas Enterprise ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเมียนมาร่วมมือกับบริษัทพลังงานของจีนก็คือ China National Petroleum Corporation รายงานระบุนะครับว่าท่อส่งน้ำมันนี้ฝ่ายจีนถือหุ้นใหญ่ก็คือถือหุ้น 50.9% ส่วนที่เหลือเป็นหุ้นของฝ่ายเมียนมา ท่อส่งน้ำมันนี้ถูกสร้างเชื่อมระหว่างชายฝั่งเมียนมาที่รัฐยะไข่ไปยังโรงกลั่นน้ำมันที่มณฑลยูนนานของประเทศจีนโดยฝ่ายจีนจะเป็นผู้จ่ายค่าใช้บริการท่อส่งก๊าซให้กับเมียนมาอีกทอดหนึ่ง รายงานอ้างแหล่งข่าวด้านพลังงานเปิดเผยกับเว็บไซต์เมียนมานาวที่นำเรื่องนี้มาเผยแพร่นะครับว่ามีเรือขนส่งน้ำมันอย่างน้อย3ลำขนส่งน้ำมันจากรัสเซียไม่ต่ำกว่า1ล้านบาร์เรลมาถ่ายที่ท่าเรือในเมียนมาก่อนที่น้ำมันเหล่านี้จะถูกส่งต่อผ่านท่อส่งน้ำมันไปยังประเทศจีนต่อไป แม้จะไม่มีการยืนยันแน่ชัดนะครับว่าน้ำมันจากรัสเซียที่ส่งถึงเมียนมานี้จะเป็นน้ำมันที่ใช้ในเมียนมาหรือไม่เนื่องจากรัฐบาลทหารเมียนมาเองก็มีนโยบายซื้อน้ำมันจากรัสเซียเหมือนกันนะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญก็ชี้ครับว่าถึงอย่างไรปริมาณน้ำมันดิบจากรัสเซียที่ขนส่งผ่านท่าเรือในเมียนมา มันมีจำนวนมากเกินกว่าศักยภาพในการกลั่นน้ำมันดิบของเมียนมาเองที่มีศักยภาพในการกลั่นอยู่ที่วันละ 6,000 บาร์เรลเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือที่ไม่สามารถกลั่นได้ที่เกินศักยภาพในการกลั่นในเมียนมาเองคนก็ตั้งคำถามว่าไอ้น้ำมันส่วนที่เหลือไปอยู่ไหน ถูกส่งไปที่จีนผ่านท่อส่งน้ำมันของเมียนมาใช่หรือไม่ โดยนับตั้งแต่กองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับจนเกิดการต่อต้านรัฐประหารเป็นวงกว้างทั่วประเทศเนี่ยชัดเจนนะครับว่าหนึ่งในเป้าหมายหลักก็คือท่อส่งก๊าซแล้วก็ท่อส่งน้ำมันที่ครอบคลุมในหลายพื้นที่ของเมียนมาเนี่ยกลายเป็นจุดเปราะบางที่ทำให้เกิดการโจมตีรวมถึงเป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายพยายามเข้าไปยึดครองตลอดแนวท่อส่งก๊าซและน้ำมันในเมียนมา โดยเรื่องนี้ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาออกมาระบุนะครับว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเจตนาในการโจมตีท่อส่งก๊าซแล้วก็น้ำมันในเมียนมาเลยนอกจากนี้ยังเคยมีการเปิดเผยว่ารัฐบาลจีนได้เคยติดต่อมายังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารขอความร่วมมือไม่โจมตีระบบสาธารณูปโภคต่างๆที่จีนเข้าไปลงทุนในเมียนมาด้วย โดยบริษัทที่เป็นถูกระบุว่าเป็นผู้ถือหุ้นร่วม ในท่อส่งน้ำมันในประเทศเมียนมาร่วมกับจีนเนี่ยนะครับก็คือบริษัทเมียนมา Oil and Gas Enterprise หรือว่า MOGE ที่เราพูดถึงตอนต้นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ถูกเป็นบริษัทที่อยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเมียนมาครับแล้วก็อาจถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่เป็นแหล่งรายได้หลักอันดับต้นๆที่กองทัพเมียนมาได้รับด้วยซ้ำ ซึ่งที่ผ่านมาฝ่ายต่อต้านรัฐประหารในเมียนมาได้ออกมาเรียกร้องให้ชาติตะวันตกดำเนินมาตรการคว่ำบาตรบริษัทนี้นะครับซึ่งสหภาพยุโรปก็ได้ออกมาตรการคว่ำบาตรบริษัทนี้ไปแล้วแต่ว่าท่าทีของสหรัฐต่อบริษัทนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าท่าทีของบริษัทนี้ท่าทีของสหรัฐต่อบริษัทนี้เป็นเพียงแค่การคว่ำบาตรผู้บริหารของบริษัทในนามส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้คว่ำบาตรทั้งบริษัทครับ
สำนักข่าว TODAY MakeTomorrowTODAY.